กล้องดิจิตอลของ Nokia Lumia เก้าร้อย จะมีอินเทอร์เฟซที่ดูเรียบง่าย มีปุ่มสำหรับสลับเป็นโหมดกล้อง Video และสลับเป็นกล้องด้านหน้า มีระบบโฟกัสภาพอัตโนมัติ และเลือกจุดโฟกัสได้อย่างอิสระ รองรับการซูมแบบดิจิตอล เปิดปิดไฟแฟลช หรือใช้แฟลชแบบอัตโนมัติได้ มีซีนถ่ายภาพแบบชายหาด แสงเทียน มาโคร วิวทิวทัศน์ กลางคืน ภาพบุคคล หิมะ กีฬา พระอาทิตย์ตก ปรับค่าสมดุลแสงสีขาวได้ ปรับค่าชดเชยแสงได้ ตั้งค่าความไวแสงได้สูงสุดที่ ไอ เอส โอ แปดร้อย กำหนดวิธีการวัดแสงได้ ใส่เอฟเฟกต์ได้ ปรับค่าความเปรียบต่าง ปรับค่าความอิ่มตัวของสี ปรับโหมดการโฟกัสภาพ กำหนดความละเอียดได้สูงสุด แปดล้านพิกเซล และกำหนดความเร็วในการกระพริบของแสง ส่วนโหมดการถ่ายภาพ Video ก็จะเป็นดังนี้ สามารถตั้งค่าความอิ่มตัวของสีได้ มีระบบโฟกัสภาพอัตโนมัติ กำหนดความละเอียดสูงสุดได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กำหนดความเร็วในการกระพริบของแสงได้ และเปิดไฟส่องสว่างได้ และนอกจากนั้นก็ยังสามารถถ่าย Video ด้วยกล้องหน้าได้ครับ
ศูนย์สี่ เก้าหกสี่เก้าห้า
และสามารถสไลด์ดูรูปภาพที่ถ่ายเอาไว้แล้วได้อย่างรวดเร็วภายในที่เดียวกัน การทำงานของโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของ Nokia Lumia เก้าร้อย นั้น ถือว่ามีความรวดเร็วลื่นไหลเป็นอย่างมากครับ สามารถเปิดใช้งานหลายหน้าต่างได้พร้อมๆกัน ซึ่งเรียกว่าแท็บ แต่การแสดงผลภาษาไทยยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ดังที่เห็นอยู่นี้ ซึ่งเท่าที่สังเกตได้ก็คือ เว็บไซต์ภาษาไทยที่ไม่ได้มีการ encode แบบ ยู ที เอฟ แปด ก็จะไม่สามารถแสดงผลได้อย่างถูกต้องนั่นเอง ซึ่งก็น่าเสียดายไม่น้อยครับ เพราะประสิทธิภาพของเว็บเบราว์เซอร์นั้นถือว่ายอดเยี่ยม โดยเฉพาะหน้าเว็บไซต์ขนาดใหญ่นั้นก็ยังลื่นไหลไร้อาการหน่วง มีการตอบสนองที่ถูกต้องแม่นยำ และรวดเร็วทันใจ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ Music และ Video Hub ซึ่งรวมฟังก์ชันการทำงานเกี่ยวกับเพลง และวิดีโอเอาไว้ในที่เดียวกัน สามารถค้นหาเพลงได้จากชื่อศิลปิน ชื่ออัลบั้ม หรือรายการเพลงทั้งหมด รองรับการแสดงรูปปกอัลบั้ม เปลี่ยนเพลงด้วยการสไลด์ไปทางด้านซ้าย หรือทางด้านขวา ส่วนการดูคลิปวิดีโอก็มีอินเทอร์เฟซที่เรียบง่าย มีการแสดงผลที่ลื่นไหลเป็นอย่างดีครับ สามารถขยายภาพเต็มหน้าจอได้ มีการแบ่งประเภทของคลิปวิดีโอเอาไว้ให้ เช่นในหน้าของ Personal ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ด้วยกล้องดิจิตอลของ Lumia 900 นั่นเอง นอกจากนั้นก็จะเป็นพอดแคสต์ และวิทยุ เอฟ เอ็ม ซึ่งต้องอาศัยการเสียบหูฟังเพื่อเป็นเสารับสัญญาณ โดยอินเทอร์เฟซของโปรแกรมวิทยุ เอฟ เอ็ม นั้นจะดูเรียบง่ายเป็นอย่างมากครับ มีเพียงฟังก์ชันพื้นฐานมาให้ใช้งานเท่านั้น โดยรองรับจุดทศนิยมแบบสองหลัก และสามารถบันทึกไว้ในรายการสถานีโปรดได้ได้ ใน Marketplace โดยหลักๆแล้วก็จะแบ่งออกเป็นแอปพลิเคชันและเกม แต่ที่พิเศษคือจะมีส่วนของ Nokia Collection ซึ่งรวมแอปพลิเคชันฟรีจาก Nokia เอาไว้หลายแอปพลิเคชัน ในส่วนของแอปพลิเคชันจะแบ่งออกเป็นแอปพลิเคชันประเภทต่างๆ มีการนำเสนอแอปพลิเคชันใหม่ แอปพลิเคชันยอดนิยม และแอปพลิเคชันที่น่าสนใจ แม้จำนวนของแอปพลิเคชันจะยังน้อยกว่า Android และ iOS แต่แอปพลิเคชันที่นิยมใช้งานกันส่วนใหญ่ก็มีอยู่อย่างครบถ้วน ในส่วนของเกมก็เช่นเดียวกัน มีการแบ่งออกเป็นเกมประเภทต่างๆ มีเกมใหม่ล่าสุด และเกมที่น่าสนใจ โดยมีเกมดีๆให้ดาวน์โหลดมาเล่นเยอะพอสมควร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วสามารถดาวน์โหลดมาทดลองเล่นดูก่อนได้ครับใน Marketplace จะมีระบบการแจ้งเตือนไม่มีการอัปเดตใหม่ๆของแอปพลิเคชันภายในเครื่อง ซึ่งเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่ามีแอปพลิเคชันใดบ้าง และกดอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้ทันที มีโปรแกรมสำหรับตรวจสอบสภาพอากาศ ทั้งสภาพอากาศปัจจุบัน และการพยากรณ์ล่วงหน้า ซึ่งพยากรณ์ล่วงหน้าได้หลายวัน มีการพยากรณ์ล่วงหน้า สิบ วัน การพยากรณ์รายชั่วโมง และการพยากรณ์ล่วงหน้า สามสิบหก ชั่วโมง มีมุมมองของสภาพอากาศแบบ Radar Map ซึ่งแสดงสภาพอากาศให้เห็นในมุมมองของแผนที่ และนอกจากนั้นก็ยังสามารถเลือกให้แสดงผลข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆ บนแผนที่ได้อีกหลายประเภท ในโปรแกรม TuneIn Radio เป็นโปรแกรมที่มีไว้สำหรับฟังวิทยุแบบออนไลน์นั่นเอง สามารถค้นหาสถานีวิทยุในประเทศได้ สามารถกดฟังได้ทันที ซึ่งความเร็วในการเริ่มเล่น หรือความราบรื่นต่อเนื่องก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตเป็นสำคัญ และหากเลือกไปที่เมนูเพลง ก็จะมีแนวเพลงรูปแบบต่างๆ ให้เลือกฟังตามต้องการ ในส่วนของแอป Highlight ก็ถือว่ามีประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะจะเป็นที่ที่รวบรวมแอปพลิเคชันยอดนิยมเอาไว้มากมาย ให้อยู่ภายในที่เดียวกัน ซึ่งทำให้เราสามารถค้นหาและดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ง่าย ซึ่งเมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดมา shortcut ของแอปพลิเคชันนั้น ก็จะมาแสดงอยู่ที่หน้าเมนูหลักดังที่เห็นนี้ โดยแอป Highlight นั้นก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ แอปพลิเคชันสำหรับการปรับแต่งส่วนตัว แอปพลิเคชันสำหรับผู้ใช้ใหม่ และแอปพลิเคชันยอดนิยม